กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ เอ่อมาพบกับผมอีกแล้ว วันนี้ผมไม่ได้มาเล่นตัวละครตัวไหนหรือมารีวิวตัวละครตัวไหนนะครับ คือ วันนี้มีอัปเดตเข้ามานะครับ ผมเป็น ตัวละครที่หลุดออกมาเป็นตัวละครของวันพรุ่งนี้นะครับ ครบรอบสามปี เป็นตัวละครไคโด อี เอ็กซ์ นะครับ อี เอ็กซ์ นะ เป็นตัวใหม่เลยนะครับ เข้าพรุ่งนี้ตอนเที่ยงเดี๋ยวเรามาดูกันที่ วิดีโอนี้กันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาลองวิเคราะห์ skill ในวิดีโอนี้กันเลยดีกว่า เพราะว่า ผมไม่สามารถไปอ่าน skill จากรูปภาพที่หลุดออกมาให้ได้นะครับ เพราะว่าผมไม่เก่งอังกฤษ อาการจะเอาไปแปลผมน่าจะต้องนั่งพิมพ์เป็นชั่วโมงแล้ว ผมไม่แน่ใจว่า Google จะแปลออกมางงไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ อันนี้เป็น วิดีโอเปิดตัวนะครับ ก็ นี่เป็นไคโดนะเป็นตัวละครเก่าๆยามาโตะนะครับ ยังไงครับ
来たら殺すと言ったよな。
มาแล้วตัวอลังการมาก เรามังกรมาแล้ว เคโคตรอลังการ เค
世界一の戦力を見せ
โอเค นี่นะครับ เป็น โมเดลตัวละครไคโดแป๊บหนึ่งนะ เอ่อ อ่ะ นี่เป็นโมเดลตัวละครนะครับ ก็ ผิดหวังนิดนึงนะครับ มันไม่ใช่ร่างไฮบริดนะ ใจจริงคิดว่ามันเป็นร่างไฮบริด ที่มันจะเข้ามา แต่ในแม่ไฮบริดยังไม่เข้า ก็เลยมาเป็นตัวนี้ การตลาดเขาดี เดี๋ยวไฮบริดจะต้องมาเป็นตัว legend หรือไม่ก็ อี เอ็กซ์ สี่ปี แน่ๆเลย เดี๋ยวเราดูครับ ดูไปเรื่อย
一の戦力を見せてやる。
ๆนี่เป็นร่างมังกรของเขานะ นี่เป็นร่างโมเดล สอง ดี เอ้ย สอง ดี ไม่ใช่ สาม ดี ในการดึงธงได้ อ่า เมื่อกี้ นะ ยามาโตะ เอายามาโตะมาแกง เป็นไงล่ะ เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่านี่นะครับ นี่คือเกรดธงเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูครับ เห็นไหมเมื่อกี้ เมื่อกี้เห็นไหม แป๊บนึงนะ มันจะหยุดทันไหมเนี่ย อ่ะ ไม่ทัน แป๊บนึงนะ หยุดยากมาก เห็นไหมทุกคน พอเกรดเต็ม มีเกรดเพิ่มขึ้นมาด้วย อ้าว เดี๋ยวเรามารอดู รอลุ้นกันพรุ่งนี้นะครับ ว่าเกรดนี้จะเพิ่มถาวรไหม ถ้าเพิ่มถาวรมันจะโกงเกินไปนะ ผมว่าโกงเกินนะครับ น่าจะไม่ถาวรนะ อาจจะเพิ่มตอนที่ตัวละครตัวนี้อยู่ในธงนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ ผมอ่าน skill มันไม่ออกจริงๆนะเว้ย
逃がす
นี่นะครับ แปลงร่าง ปึ๊บ ยิง
すっかり酔いが覚めたぜ。
เมื่อกี้เห็นไหม อ๋อ โอ้โห มันย้อนกลับมาสิบวิมันไกลมาก
逃がす
เดี๋ยวค่อยดูตอนยิงครับ เห็นไหมทุกคน คือ ยึดธงนะครับ ตรงนี้จะเป็นธงของไคโดนะครับ ที่ไคโดเป็นคนยึดหรือเพื่อนยึดนะ หนึ่ง สอง สาม ถึงนู่นเลยนะครับ ถึงมุมแมปฝั่งนู้น skill นี้คือการยิง ลงที่ธงโดยตรง อ่า skill เวอร์ไหมเวอร์ เวอร์มาก ยิงลงธงโดยตรง
酔いが覚めたぜ。
โคตรเวอร์
心をへし折りゃいい戦力になる。
อ่าลองมาดูครับว่า จะยังไง ปึ๊บ skill นี้ชาร์จครับ ชาร์จ ปึ๊บ
ワラブレス
ยิง อ้าว จบแล้ว
ONE PIECE Bounty Rush。
มีแค่นี้
バンダイナムコ。
แค่ คือ
ไม่เห็นเองเลยวะ
เอ้ย เดี๋ยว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 โคตรเวอร์ จริง เวอร์เกิน โคตรเวอร์ครับ โคตรเวอร์ คือ โห พูดไงเถอะ ตัวละครมันน่าสนใจมาก ผมว่าแท็กมันอะน่าจะเถื่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเที่ยง ตัวละครจะเข้ามานะครับ เอาเป็นว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่วงสองทุ่มสามทุ่มผมจะสุ่ม ผมมีอยู่เจ็ดร้อยเพชร ไม่แน่ใจว่าบันไดจะแจกกี่เพชรนะครับ เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้กัน แล้วก็เดี๋ยวเรารอดูเทรดรอดู skill กันวันพรุ่งนี้ ไม่แน่ใจว่าจะสุ่มได้หรือเปล่านะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชมจนจบ แล้วก็ฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้อีกสักช่องนะครับผม ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปสุ่มตัวละครพรุ่งนี้ เดี๋ยวเราปิดท้ายด้วยการดูคลิปนี้อีกทีหนึ่งแบบรวดเดียวโดยไม่หยุดเลยดีกว่าครับ
邪魔すんな。下流一来たら殺すと言ったよな。世界一の戦力を見せてやる。おらららら、逃がすな。すっかり酔いが覚めたぜ。心をへし折りゃいい戦力になる。ワラブレス ONE PIECE Bounty Rush。
จบแล้วครับผม โคตรเวอร์